ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาขายสกุชชี่ล็อตใหม่เนาะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ก็ล็อตใหม่นี้นะครับ ก็มาเยอะนะ แล้วก็ของมาถูกมากๆนะครับ ใครได้ของล็อตนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับ เพราะว่าของล็อตนี้มาถูกมากๆ ก็มาดูช่องทางการติดต่อกันเลยนะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะครับ ติดต่อ ID Line ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ นี่เนาะ ID Line ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ก็ดูได้ที่ IG ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็กติกาการสั่งซื้อนะครับ ก็คือไม่รับจอง ไม่รับผ่อนนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะโอนก่อนได้ก่อนเนาะ แล้วก็ขอคนไม่สั่งเล่นนะครับ ถ้าสั่งเล่นขอประจานนะ ค่าส่งเริ่มต้นลงทะเบียน 30 EMS 50 นะครับบวกเพิ่มตามน้ำหนักเนาะ ก็คือตามน้ำหนักเลย น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นเท่านั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูสกุชชี่กันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นมินิอย่างแรกกันเลยนะครับ มินิก็มีหลายแบบเนาะ อย่างแรกก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวใส่ถุงแก้วให้นะครับ ก็จะเป็นแบบเต่าเนาะ มินิชิ้นละ 10 บาทนะครับ แป๊บนึงเนาะโฟกัสก่อน นี่นะครับชิ้นละ 10 บาท ใครเอาแบบไหนแคปนะครับ มีเต่า บางชิ้นมีแพ็กเกจก็มีแพ็กเกจเนาะ มีปู ปูก็มีสีเขียวด้วยนะ มีสีเขียว ต่อมาก็จะเป็นนี่นะ เป็นสุนัขจิ้งจอกนะ ชิ้นละ 10 บาทนะครับ เอาสีไหนแคปภาพมาเลย ต่อมาก็จะเป็นแป๊บนึงนะ มินิมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีไม่เยอะมากเนาะมินินะนี่ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลย ก็จะเป็นคัพเค้กแบบนี้เลยนะครับ ราคาชิ้นละ 10 บาทเนาะ นี่เป็นคัพเค้กแบบนี้สวยนะครับ 10 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นลูกบอลกลมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวส้มนะครับ เอาตัวไหนก็แคปภาพมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวส้มนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวองุ่นนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ มีลายเส้น Made in China ตรงนี้นะ นี่นะครับ Made in China นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ Made in China แล้วก็ราคาชิ้นละ 25 บาทนะครับ ถ้าเอาคู่ก็ชิ้นละ 50 บาทเนาะ เอาคู่ 50 นะครับ ชิ้นละ 25 ต่อมานะครับก็จะเป็นไม่แท้แบบนี้เนาะ ชิ้นละ 25 บาทนะครับ 2 ชิ้น 50 บาทเนาะ นี่ก็จะมีปังเมลอนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นม้าน้ำชิ้นละ 25 นะครับ เอาคู่ 50 บาท ใครเอาลายไหนหรือว่าเอาอันเดียวก็วงมาเลยนะ ต่อมานะครับก็มีเป็นของปล่อยมาชิ้นเดียวเนาะ ก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับของคาเฟ่ดีเอ็นนะครับแฮมเบอร์เกอร์เนาะมีตำหนินะครับ ราคาชิ้นละ 40 บาท ใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นของแท็กเนาะ อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นชูโรสของคาเฟ่ดีเอ็นนะครับ นี่เป็นรุ่นแพ็กเกจแล้วก็มีกลิ่นนะครับ แต่ว่างานแบบมาเป็นแบบไม่มีแพ็กเกจเนาะ แต่ว่าเป็นใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคาชิ้นละนี่นะครับ ก็จะมีลายเส้น NIC เนาะ ราคาชิ้นละ 50 บาทนะครับ ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ 50 บาท ถ้ามีแพ็กเกจเขาขายกัน 120 150 นะครับ100ประมาณนี้เลยนะครับ ใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นแท็กของ Popular นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบงาน paint นะครับ ราคาชิ้นละ 75 บาทนะครับ นี่ ของล็อตนี้มาถูกนะครับ เอาชิ้นไหนแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นคาเฟ่ดีเอ็นเป็นรุ่นแบบนี้เลยนะครับ นี่แพ็กเกจอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงแก้วทับไปให้ใหม่เนาะ นี่นะครับก็จะเป็นแท็กนะ ไม่มีตำหนินะครับ เป็นแบบอย่างนี้เลยราคาชิ้นละ 65 บาท ถูกมากๆแล้วนะครับ คือแบบเขาขายกัน 80 แล้วนะครับ รุ่นนี้เนาะ 65 บาท ใครเอาแคปภาพเลยเนื้อดีมากๆนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น 60 บาท ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เลย ก็จะเป็นไข่ขี้เกียจแบบนี้เลยนะครับ แท็กแบบนี้นี่ น่ารักมากๆนะ ร้านดังๆขาย 100 บาทนะครับ ใครเอาแคปภาพเลย 60 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นโดนัทคาเฟ่ดีเอ็นนะครับ แท็กก็จะเป็นคาเฟ่ดีเอ็นเหมือนเดิม ตำหนิก็คือเป็นแบบแคกๆอย่างนี้นะ เห็นไหมเอ่ยนี่ แป๊บนึงนะ นี่ตำหนินะแป๊บนึง นี่นะ นี่มีตำหนิเป็นแคกๆตามนี้เนาะ มีไม่เยอะมากนะครับชิ้นละ 60 บาทเหมือนกัน รุ่นเก่าแล้วนะ รุ่น rare แล้วเนาะ rare เหมือนกันนะครับใครเอาก็แคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นปอมปอมปูรินแบบนี้เลยนะครับ นี่ rare เหมือนกันนะครับปอมปอมปูรินนะนี่เป็นรุ่น rare ป้ายติด 400 บาทนะครับ ขายแค่ 60 บาท ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนื้อนุ่มด้วยเนาะ ใครมีอยู่แล้วนะครับ ก็เก็บให้ครบสีเลยนะครับ มีหลายสีเนาะตัวนี้ชิ้นละ 60 บาท ใครเอาแคปภาพเลย ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นของแจกแล้วกันนะครับ ใคร ตัวนี้นะครับจะเป็นของแท้เนาะเป็นแบบแข็งๆนะครับ ใครซื้อยอดครบ 100 บาทขึ้นไปเดี๋ยวจะแถมตัวนี้ไปให้เป็นคนแรกเนาะ ต่อมานะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ลืมนะ อันนี้คือไม่ใช่ถุงของมันแล้วเนาะ คือเราใส่ตั้งแต่แรกนะมันขาด เดี๋ยวใส่ถุงแก้วให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะเป็นของแท้นะ มีลายเส้นนี่ มีลายเส้นนะครับ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะครับใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ก็จะเป็น ไอติมนะครับ นี่เป็นของสกูชี่ฟันนะครับแพ็กเกจปิดไม่ได้ แล้วก็จะเป็นงานแบบตำหนิเป็นแคกๆทั้งตัวนะครับ ราคาถูกนะ ราคาชิ้นละ 45 บาทนะครับ ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ 45 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นครัวซองแบบนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ราคาชิ้นละ 50 บาท ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ 50 บาทเนาะนี่ เขาขายกัน 120 นะครับ ใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นไอศครีมเนาะ เป็นของอีริกนะครับ เป็นแบบนี้เลย อาจจะมีตำหนิเป็นแคกๆบ้างบางที่เนาะ ขอคนรับได้นะครับ เพราะราคาถูกมากๆ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะครับแพ็กเกจก็เป็นแบบนี้เลยนี่ แพ็กเกจเหมือนเคยโดนเปิดมานะครับ แต่ว่าแบบว่าปิดได้สนิทแน่นอนนะครับ เหมือนเคยเปิดนะครับ แต่เป็นใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับ 60 บาทใครเอาแคปภาพเลยนะครับ เนื้อดีมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแมวของพี่พิมพ์นะครับ นี่ เป็นแมวราชานะครับ ตัวนี้คือแนะนำนะครับอ้วนกลมไม่แบนนะครับ แล้วก็มีแบบแคกๆบางที่นิดน้อยนะครับ เห็นบางที่เนาะ เนื้อดีมากนะครับ ราคาชิ้นละ 60 บาท ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ 60 บาทเนาะ อันนี้ก็พี่พิมพ์ขาย 100 บาทเลยนะครับ แล้วขาย 60 บาท ใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นนางเงือกเล่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยมากๆนะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับ ตัวนี้อาจจะมีตำหนิเป็นตรงคอบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่อาจจะมีตรงคอบ้างเล็กน้อยเนาะขอคนรับได้นะครับ ราคาถูกมากๆแล้ว อันนี้นะครับราคาชิ้นละ60 บาทนะครับทั้ง2สีเลยนะครับ60 บาท จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับเอาสีไหนก็แคปภาพมาเนาะหรือว่าจะแคปแล้ววงมานะครับเอาสีไหนเนาะ60 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นถุงเงินเนาะอาจจะแบนบ้างหรือว่าอาจจะเบี้ยวนิดหน่อยเนาะก็ราคาชิ้นละ65 บาทนะครับราคาถูกมากๆ65 บาทนะครับใครเอาแคปภาพเลยนะครับ65 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นจานบินป๊อปปูล่านะครับราคาชิ้นละ65 บาทเหมือนกัน มีตำหนินะมีตำหนิเป็นตรงนี้เลยนี่ มีตำหนิตรงจานบินมีไม่เยอะนะคะแพ็กเกจก็ปิดได้สนิทแน่นอนนะนี่ ราคาชิ้นละ65 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆรอบนี้คือของมาถูกมากๆใครเอาอะไรแคปภาพไปเลยต่อมานะครับก็จะเป็นสับปะรดซูรูปูรูเนาะนี่ อันนี้ราคาชิ้นละ60 บาทนะครับชิ้นใหญ่เนื้อดีแนะนำนะครับตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันราคาชิ้นละ60 บาทเท่านั้นนะทุกคน แนะนำเลยนะครับตัวนี้ชิ้นละ60 บาทใครเอาแคปภาพเลยนะครับ60 บาทเนื้อดีมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นซูชิ I love squishy นะครับนี่เลยเป็นแพ็กเกจของมันแท้ๆนะครับราคาชิ้นละ45 บาทนะครับใครเอาแคปภาพเลยนะครับ45 บาทต่อมานะครับก็จะเป็นนกแบบนี้เลยนะครับนกของคิบุนะครับราคาชิ้นละ70 บาทตัวนี้แพ็กเกจปิดเอ้ยขอโทษเนาะแพ็กเกจปิดไม่ได้นะครับติดสกอตเทปเนาะนี่ขอคนรับได้นะครับราคาชิ้นละ70 บาทเนื้อดีมากนะครับไม่มีตำหนิใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับอุ้ยอุ้ยติดติดติดต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับก็จะเป็นแครอทอาริดี้เนาะนี่ นี่นะครับก็จะเป็นสับปะรดนะครับราคาถูกมากๆราคาชิ้นละ60 บาทเนาะมีเสียงรบกวนขออภัยนะชิ้นละ60 บาทเนื้อดีมากไปขายต่อได้กำไรดีนะครับตัวนี้60 บาทนะครับใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นซูชิแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ตัวนี้แพ็กเกจปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูตำหนิเลยนะคือแพ็กเกจปิดไม่ได้แต่ว่าราคาสมวัยมันมากๆนะราคาสมถูกอะนี่ก็จะมีเป็นตำหนิแบบนี้เลยนะครับนี่มีของครบนะครับนี่มีลายเส้นนะครับตัวนี้ อันนี้เขาขายกัน130นะครับอันนี้ราคาชิ้นละ80 บาทเนาะสำหรับตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะแพ็กเกจปิดไม่ได้แล้วก็มีตำหนินะแล้วก็ไม่แบนนะครับไม่แบนเนาะราคาชิ้นละ80 บาทนะครับขอคนรับได้นะอันนี้80 บาทใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นซูชิแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็แบบว่าใหม่มือหนึ่งนะครับนี่แล้วก็แพ็กเกจปิดได้นะครับมีของครบนะแต่ตัวนี้จะเป็นตำหนิจากโรงงานเห็นไหมมันจะแบนแบบนี้นะ จะแบนแบบนี้เลยให้ราคาชิ้นละ95 บาทนะครับ95 บาทนะครับอันนี้จะเป็นสี original นะครับใครเอาแคปภาพเลย95 บาทมีตำหนิเป็นรอยทับเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะก็จะเป็นสีรุ้งนะครับตัวนี้จะมีความแบนน้อยกว่านะครับนี่เห็นไหมมันจะไม่ค่อยแบนเลยนี่มีของครบนะคะแพ็กเกจก็ปิดได้สนิทนะ ราคาชิ้นละ95เหมือนกันนะถ้าใครเอาคู่กับสีนู้นนะครับให้ราคาชิ้นละ90 บาทนะ ต่อมานะครับก็จะมีเป็นตัวนี้เลยนะครับ Super Duper Duck เนาะนี่จะให้ดูเลยนะครับว่าตัวนี้ใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับนี่แพ็กเกจปิดได้นะนี่ แพ็กเกจปิดได้สนิทนะ แต่ตัวนี้จะบอกก่อนนะ มีตำหนิเป็นแค่แคกนะครับ มีแค่แคกจากโรงงานเลยนี่นะ มีตามนี้เลย นี่นะ มีตามนี้ มีก็พอสมควรนะนี่ ราคาชิ้นละ 80 บาทเท่านั้นนะครับขอขายกัน 100 ถึง 130 อะไรประมาณนี้เลยนะ ใครเอาขายภาพเลยนะครับ 80 บาท ใครเอาขายภาพเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นไอ้ถ้วยแบบ ฟรุตตี้ไอติมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีตำหนิเป็นแคกๆนะ จากด้านบนเนาะ นี่เห็นไหมไม่มีมีประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละ 75 บาทนะครับ ให้ถูกๆเนาะ 75 บาท แล้วก็แพ็กเกจติดสกอตเทปอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าแพ็กเกจจริงๆมันก็ยังติดได้อยู่นะครับ นี่ มันยังติดได้อยู่เลยนะครับ แต่ว่าจากแม่ค้าที่เรารับมาอีกทีนึงเขาติดมาให้อีกทีนึงนะนี่ เห็นไหมตัวนี้มันยังปิดได้เลยเห็นไหมเนี่ย ชิ้นละ 75 นะครับ ใครเอาแคปภาพ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอัลปาก้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ สโลนะครับ เนื้อดี แต่ว่าตัวนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทถูกๆนะ เพราะว่าแพ็กเกจคือมันจะเป็นแบบปีอย่างนี้เลย จะเป็นแบบปีแบบนี้เลยนะครับ นี่ขอคนรับได้นะครับ ราคาชิ้นละ 90 บาท ใครเอาแคปภาพมาเลยนะครับ 90 บาทเนาะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบางแผ่นไอบูมเนาะนี่ นี่นะครับ นี่ แป๊บนึงนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นบางแผ่นไอบูม เนื้อดีมากๆนะครับสโลนะครับ จะบอกราคาก่อนเนาะจะบอกเป็นตำหนิก่อนแล้วกันนะ ตำหนิเป็นแคกๆนะครับ ข้างๆนี้มีไม่เยอะมาก แม้มันจะมีไม่ค่อยเห็นนะเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่ามันแคกข้างๆเนาะ แล้วก็มันจะมีเป็นแบบเป็นแตกอะเป็นแตกยาวด้านหลังตรงนี้นะ นี่มีแตกด้านหลังตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ เนาะ ถ้าใครอยากเห็นชัดๆก็ปรับให้ชัดสุดเลยเนาะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดเนาะ 90 บาท ตัวนี้นะครับนี่ ชิ้นละ 90 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดเนาะ แล้วก็แพ็กเกจมันก็จะเป็นเหมือนถูกเปิดเช็คงานนะครับ แต่ว่าปิดเรียบร้อยนะคะ ปิดได้เนาะ แต่เหมือนเคยเปิดครั้งหนึ่งหรือว่าเปิดเช็คงานเนาะ แบบว่าไม่ได้ ก็แคปภาพมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นแพนด้าเนาะ ชิ้นใหญ่มากๆดู ตัวนี้นะครับ ขายราคาถูกเพราะว่ามีตำหนิเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม มีตำหนิเป็นแบบแคกๆแบบนี้เลย ขอคนรับได้นะคะ เป็นแคกๆแบบนี้ทั้งตัว ทั้งตัวนะคะ บอกก่อนเนาะ ขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะครับ ราคาชิ้นละ 75 บาทนะครับ นี่นะครับ 75 บาทเนื้อดีมาก เขาขายกัน 120 บาทประมาณนี้เลยนะครับ ใครเอาขายภาพเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นทิชชู่ของ Toy Box Shop นะ นี่นะ นี่ เนื้อดีนิ่มสโลนะครับ มีสีชมพูสีเดียวเนาะ สีขาวคือเราเก็บเองนะ เพราะมันมีตำหนินิดหน่อยก็เลยเก็บเองเลย แต่ตัวนี้นะครับ มันมีน้อยกว่าเนาะ นี่ มันจะมีเป็นตรงนี้นิดเดียวนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ มันไม่โฟกัสเท่าไหร่ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะ ราคาชิ้นละ120 บาทนะราคา120 บาทนะครับใครเอาแคปภาพนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นปังกลมของไอบูมเอ้ยเป็นโดนัทนะครับไม่ใช่ปังกลมเนาะแพ็กเกจปิดได้สนิทนะครับมือหนึ่งนะ ราคาชิ้นละ110 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะถูกมากๆเลยเขามาขาย 130 140 นะครับล็อตนี้คือมาถูกนะครับ110 บาทใครเอาแคปภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นชักโครกแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย slow มากนะเป็นหนึ่ง นี่ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ ราคาชิ้นละ120 บาทเหมือนเดิม นี่นะครับ เคยเอามารอบนึงคือขายดีมากๆ ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู ต่อมานะครับก็จะเป็นชักโครกสีม่วงนะครับ ใครเอาแคปภาพ 120 เหมือนกัน ไม่มีตำหนินะครับ นี่แพ็กเกจปิดได้สนิทเรียบร้อย มีเสียงรบกวนขออภัยนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้เลย ราคาชิ้นละ120 บาท ใครเอาแคปภาพ ต่อมานะครับก็จะเป็นอย่างสุดท้าย เอ้ยยังไม่ลืมอันนี้เนาะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโดนัทของภูนิมารุนะครับนี่ เขาขายในห้างก็ 790 ประมาณนี้นะ อันนี้เราขายชิ้นละ 130 บาทเท่านั้นนะครับ ใครเอาไปขายต่อ 160 ก็คุ้มเลย นี่นะ เพราะว่าเขาขายกัน 150 160 นะนี่ เป็นตัวนกฮูกนะครับ ใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับ นี่มีตัวนี้ครบนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เคยเปิดนะครับ เห็นไหมเออนี่ สวยมากๆนะครับ แล้วก็ชิ้นใหญ่นะครับ นี่เทียบกับมือเนาะ ชิ้นใหญ่มากๆนะครับ 130 บาทนะครับ ใครเอาแคปภาพเนาะ ใครเอาแคปภาพมาเลย ใครเอาตัวนี้แคปภาพนะ ขอเวลาแป๊บนึง นี่ ใครเอาแคปภาพเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นว้าวบันนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ราคาชิ้นละ 110 บาทเท่านั้น ถูกมากๆนะครับ ร้านอื่นขาย 150 ประมาณนี้เลย ตัวนี้นะครับอาจจะมีตำหนิเป็นรอยแคกตรงกระเป๋านิดหน่อยนะครับ อาจจะมีรอยแคกนิดหน่อยนะครับ มีไม่เยอะนะ อาจจะมีนิดหน่อยนะ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีตรงหู เป็นหนึ่งนะดูก่อนมีหรือเปล่า นี่นะครับมีตรงหูนิดนึง นิดหน่อยๆนะครับ ราคา 110 บาทเอาไปขายต่อได้นะครับใครพอเอ้ยใครเอาก็ขายภาพเลย ก็สำหรับรอบนี้นะครับ ก็มาถูกมากๆเลยนะครับ ใครเอาชิ้นไหนก็ขายภาพมาได้เลยนะครับ ก็ติดต่อ ID Line STY 7472มาเลยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย